ก็มาดูตัวต่อนะครับ มาเอาผึ้งโพรงนะฮะ คือตัวงานผึ้งโพรงครับผมเอาไปทานนะครับ เอาไปเป็นอาหารแล้วกัน ครับเขาไปหาอาหารธรรมชาติอย่างอื่น ไม่สะดวกก็เลยมาหา เจอรังผึ้งโพรงที่ อยู่ในเตาไฟที่ห้างทุ่งนาครับ ผมเอาไปไว้ให้ขยายพันธุ์ตรงนั้น แล้วตัวต่อมาเจอครับ ก็ จะมาดักเอาผึ้งงาน ผึ้งโพรงงานนะครับ เอาไปทานเป็นอาหาร ให้ตัวอ่อนในรังนะครับผม แบบนี้ก็ตามหารังตัวต่อได้ครับ ตามว่าเขาบินไปทางไหนทิศทางไหนนะครับ ช่วงแรกที่จะเป็นตอนยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมเดินมาเขาก็หนีไปก่อนเขาเห็นผมมาเขาก็หนีไปครับ แต่มีอีกช่วงนะครับ ช่วงท้ายๆจะมี ถ่ายอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าภาพนั้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาได้ตัวผึ้งไปนะ ก็รบกวนดูให้จบนะครับ จะเห็นตอนเขาจับผึ้ง ไปนะครับเขาไปนี่เขาไม่ได้ไปทั้งตัวนะเขาจะไป เกาะตรงต้นไม้แถวๆนั้นนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะ กัดเอาปีกออก เอาท้องออก เอาหัวออกนะ แข้งขาออกแล้วจะเหลือแต่ช่วงหน้าอกครับที่เอาไปให้ ตัวอ่อนในรังทานครับผม เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นครับผม ก็เวลาตามก็ต้องดูเขาไปกัด คือเขาจับตัวผึ้งได้เขาจะไปเกาะตรงไหนอีกที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ตามไปดูว่าเขากัดเสร็จเขาก็จะกลับรัง ตอนเขากลับรังนะครับทิศทางไหนเขาจะเหมือนสายการบินนะครับผม เขาจะบินเป็นมีเส้นทางการบินของเขาครับ เราก็ดักตามทางเส้นทางไปตามไปจะเจอรังครับผม ถ้าเจอรังต่อแบบนี้นะ ต่อก็มีหลายสายพันธุ์ครับ แบบนี้ก็คือตามไปเรื่อยๆครับ เขามาเอาเราก็ตามไป มันก็มาหลายตัวนะฮะ เราก็จะดูเป็นท่อนๆไปเป็นช่วงๆครับ เขาก็จะบินเป็นช่วงๆไป ตามจนเจอรังได้ครับแบบนี้ครับ เป็นคลิปหลังๆในคลิปนี้เป็นคลิปที่เขา ได้ตัวผึ้งงานไปนะครับ เขาจะบินโฉบอย่างนี้ครับ อยู่หน้ารังรอผึ้งงานที่ไปหาอาหารกลับมา แล้วก็บินแบบไม่ระวังนะเขาก็จะ หาจังหวะจับนะ นานๆนะครับ กว่าจะได้ทีประมาณ เกือบ20 นาที บางทีกว่าจะได้ตัวหนึ่งนะแต่ก็แล้วแต่จังหวะครับผม อันนี้ผมตัดออกมาแค่เหลือแค่ ช่วงหนึ่งไม่กี่นาทีไม่กี่นี้นะครับ เพราะว่า มันจะยาวไปครับผม อยากให้เห็นว่ามันธรรมชาติเป็นแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะมีช่วงจังหวะหนึ่งท้ายๆครับ ผมทำเป็นภาพ ช้าๆภาพสโลว์นะครับให้ดู ว่า เขาจับได้แล้วเขาก็บินออกไปครับผม ไอ้รังนี้ผมดูนะทิศทางไปทางไหนผมพอรู้แล้วครับ ผมดูมาหลายครั้งแล้วนะนั่งดู เขาเอาตัวพึ่งงานเสร็จแล้วแล้วก็ ดูว่าบินเป็นทิศทางไหนครับแล้วก็ไปดักดู ตามรังได้ครับแบบนี้ครับ ตามไปจนถึงรังครับ ก็ชมเพลินๆไปครับ แบบนี้นะถ้า เป็น คนที่เลี้ยงผึ้งไม่ชอบนะครับแบบนี้ เพราะประชากรผึ้งจะหายไปครับ วันหนึ่งก็หลายตัวเลยครับ ถ้ามาทั้งรังก็ โอ้เยอะอยู่ครับวันหนึ่งหายไปเยอะครับ แบบนี้นะแล้วก็มาวันหนึ่ง รังหนึ่งก็เยอะอยู่เหมือนกัน เขาจะดักเนี่ยดูตัวผึ้งเองก็พยายามไล่นะ กระพือปีกไล่ มีการรวมตัวกันเพื่อมาไล่แต่ว่าสู้ตัวต่อไม่ได้ครับผม ตัวต่อตัวใหญ่กว่าแล้วก็ ฟัน แข็งแรงกว่า ต่อไม่หลายชนิดครับ บางชนิดก็ ไม่หากินแบบนี้ไปหาที่รังมิ้น หรือรังแตนนะฮะที่เขาไปเอาตัวอ่อนไปกินก็มีครับ นี่เขาดักอย่างนี้ครับ รอจนกว่าจะจับได้ตัวหนึ่งผึ้งก็บินเขาออกตลอดนะฮะแต่ว่าเขาจับไม่ได้ แต่จะมีช่วงจังหวะหนึ่งเขาจับได้ครับ ก็ถือเขาก็ใช้ความอดทนในการ หาอาหารอยู่ครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ดูให้เป็นธรรมชาติดูให้เป็น ให้รับรู้แค่นั้นอยากนำเสนอให้ท่านได้ชมกันครับผม ครับใกล้แล้วครับใกล้จะถึงจุดที่เขาได้ตัวผึ้งงานไปแล้วครับลองดูนะครับ ผมจะวงไว้ครับผม นี่ครับได้แล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ บินไปแล้วครับนั่นครับ จะเห็นนะฮะในเป็นจุดเล็กๆดำๆไปนั่น